นี่ยายเชิม เย็นเนี้ยว่างไหม งั้นมาหาฉันที่หลังอาคารเรียนหน่อยได้ไหม มันไม่สำคัญหรอกว่าฉันต้องการอะไร แค่ มาทีเถอะนะ ได้ไหม โอเค งั้นก็ ไว้เจอกันนะ เฮ้ย นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยยายเฉิม จะปล่อยฉันรอไปถึงเมื่อไหร่กันเนี่ย <sighs> จะว่าไป เราเองก็ทำเรื่องแย่ๆไว้ค่อนข้างเยอะเลยนี่นะ ไม่สิ เยอะมากเลยต่างหากอะ ทำเอามองหน้ายายนั่นแทบไม่ติดเลยอะ <sighs> ทำไมนะ ทำไมกันนะ ทำไมตัวเราในตอนนั้นถึงไม่ยอมขัดขืนอะไรเลย ทั้งที่สามารถทำได้แท้ๆ ทำไมตัวเราถึงรู้สึก โถ่ยจะบ้าหรือไงเล่า ใครมันจะไปรู้สึกดีกับอะไรแบบนั้นได้เล่า จริงไหมล่ะ แต่ว่า สายตาของยายนั่นในตอนนั้นที่กำลังฟาดเราอ่ะ มันน่ากลัวมากเลย แต่ถึงอย่างนั้น ทำไมเราถึงเอาแต่คิดถึงสายตาคู่นั้นกันนะ เราหยุดคิดไม่ได้เลย นึกถึงแต่มัน สายตาที่ยายนั่นมองเราลงมา มันช่าง งดงาม ไม่สิไม่ใช่ เฮ้ย เฮ้ย นี่กูบ้าไปแล้วหรือไงเนี่ย โถ่ยสับสนสับสนสับสน เฮ้ย ต้องทำยังไงต่อล่ะเนี่ย แล้วฉันจะได้มือถือคืนตอนไหนอ่ะ แล้วที่นั่นมันยังไงกันแน่ แล้วฉันคิดบ้าอะไรอยู่ โอ้ย ปวดหัวเว้ย เอ๊ะ อ้าว มาแล้วเหรอ มาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย ตะกี้เหรอ เอ้ยโล่งอกไปที ฮะ เปล่าไม่มีอะไร เอาละ เธอคงสงสัยสินะว่าฉันเรียกเธอมาทำไมอ่ะ เอ๊ะ ไม่สงสัยเลยเหรอ นี่กระฉากหน้ากันใช่ไหมเนี่ย ชิก็ได้วะ โอเค เข้าเรื่องเลยแล้วกัน มือถือฉันน่ะ ให้ฉันคืนได้สักทีเถอะน่า เออ แน่นอน ฉันจะไม่รังแกเธออีกแล้วล่ะ เพราะงั้นเอามันคืนมาสักทีเถอะ โอเค สภาพยังโอเค แล้วอีกอย่างนะ เอ๊ะ จะไปไหนน่ะ กลับบ้านเหรอ เดี๋ยวก่อนสิ แค่นี้งั้นเหรอ เอ๊ะ จบ อะไรจบเหรอ ไม่ เดี๋ยวก่อนสิ อย่าพึ่งสิ เรายังไม่จบเรื่องกันนะ โอ๊ย อะไรอีกเนี่ย ปล่อยฉันนะ อะไรเล่า ฉันไม่ได้ต้องการอะไรสักหน่อย ก็แค่ โอ๊ย อย่าบีบแรงนักสิ ฉันเจ็บนะ อะไรนะ ฉันไม่ได้สำออยสักหน่อยเธอนั่นแหละ อย่าโรคจิต สายตาแบบนั้นอีกแล้ว สายตาที่แข็งกระด้างและน่ากลัว กำลังจ้องมาที่ตาของเราแบบใกล้ๆ เวนเอ้ย ทำไมเรารู้สึกดีแบบนี้เนี่ย ทำไมกัน ราวกับมนต์สะกดเลย เราหยุดมองไม่ได้ เราอยากให้ยายนี่จ้องเราแบบนี้ไปตลอดจริงๆอะ เธอ คือว่า ก็ได้ อย่าบอกก็ได้ ฉันน่ะชอบเธอ ใช่ ตั้งแต่วันแรกที่ได้เจอกันน่ะ เธอดูมีเสน่ห์มากเลย ฉันเฝ้ามองเธอมาตลอด ฉันเห็นเธอ เธอเป็นคนที่น่ารัก จิตใจดี ช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอ แม้ตัวเองจะลำบาก ฉัน ชอบเธอที่เป็นแบบนั้นน่ะ แต่ตัวฉันเอง ดูฉันสิ ฉันมันคนไม่เอาไหนทำตัวกลางไปวันๆเพื่อซ่อนความอ่อนแอในใจเอาไว้ ฉันไม่มีหน้าไปขอเธอคบหรอก ที่ทำได้ก็แค่พยายามเข้าไปแกล้งเธอตามประสา เพราะมันเป็นทางเดียว ที่จะทำให้ฉันได้ใกล้ชิดกับเธอ ฉัน ขอโทษจริงๆอ่ะ จะให้อภัยฉันได้ไหม เอ๊ะ